เอ็ม วี นี้ก็ตามเพลงเลยค่ะ บักหล่าครับ ก็มีแต่เด็กน้อยหอยสังอยู่รอบกาย
อ่ะเราเลือกมาเองไหมคะ
เลือกเองทุกคนค่ะ แล้วก็ทุ่มงบเยอะมากๆกับผู้ชายสามคน จริงๆเอาคนเดียวก็ได้ไง แต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าสามคนก็จะกระชุ่มกระชวยหัวใจมากกว่า
เป็นการเสียเงินให้ผู้ชายเยอะที่สุดในชีวิตวันนี้
เป็นการ
ที่สุดค่ะ แต่ว่ายอมเพราะว่าอ่ะนี่ก็งานดี
อ่า
ก็งานดีงานดี เลือกไม่ได้ก็เลยได้เอาทั้งสามคน
เอาสามเลย
ใช่
เพลงนี้เป็นยังไงเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรคะ
เดี๋ยวเรื่องเนื้อหา
เพลงนี้ก็เป็นผลงานเพลงเกี่ยวกับเอ่อชอบเด็กค่ะ แต่ว่าตัวเองก็มีผัวแล้ว
อ่า
ซึ่งก็ตาม
อ่า
story ความเป็นจริง ก็พอมีผัวปุ๊บเราก็เลยแบบ
ค่ะ
คือเราไปเจอคำนี้จากใน TikTok
อ่าฮะ
เขาก็เรียกกันบักลาครับบักลาครับอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยส่งให้พี่คนแต่งเพลงน้องคนแต่งเพลงบอกว่าอยากได้แบบคำเนี้ยแต่ว่ามีผัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าเออเพราะว่าคือมันยังไม่มีพล็อตนี้ก็เห็นเพลงหลายๆเพลงก็จะเป็นพล็อตที่แบบเอ่อเปย์ผู้ชายเปย์เด็กอะไรอย่างงี้แต่
อ่าฮะ อืม อืม
เออ
ว่ายังไม่มีที่แบบมีผัวแล้วแล้วอยากอยากเปย์ไงเออ
อ่า
คนคนที่มีผัวก็มีหัวใจเหมือนกัน
เอา
อ่าไม่แล้วพล็อตนี้ก่อนจะไปเสนอคนแต่งเพลงเนี่ยขออนุญาตคนที่บ้านหรือยังว่าฉันจะเสนอพล็อตนี้นะ
ไม่ค่ะออกมาเป็นเพลงแล้วแล้วก็เล่น TikTok ไปแล้วเขาก็โผล่มาในกล้องอะไรเงี้ยคนก็ชอบใหญ่เลย
อ่
เออ
ใช่
า
เป็นไงบ้างกับการกลับมาทำงานครั้งนี้เพราะว่าทิ้งช่วงจากก่อนหน้านู้นไปนานเหมือนกันเลย
อ่าจริงๆก็เป็นผลงานเพลงที่นานเลยค่ะก็เป็นเป็นการกลับมาในการทำเพลงแล้วก็เป็นการกลับมาของเพลงเร็วด้วยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเราก็จะปล่อยซิงเกิลเพลงช้ามาแล้วก็เหมือน comeback ค่ะเพราะว่าใน TikTok คนเล่นไปแผ่นเสียงตอนนี้สามแสนกว่าซึ่ง
อืม
เยอะมากๆเป็นเป็นเพลงที่อีกหนึ่งเพลงที่เหมือนเป็นการกลับมาของหนูเลยก็ดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับค่ะ
เพราะหลายคนก็คิดถึงย่าในลุคแบบนี้เพราะว่าย่าคือสาวแซ่บมาโดยตลอดพอแบบพอมาเป็นเพลงเร็วคนก็เลยคาดหวังว่าเออมันจะต้องสนุกสนาน
จริงเหรอ ใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็สนุกแน่นอนค่ะก็อยากให้คือน่าน่าจะถูกใจแม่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 กระเทยแม่แม่ที่แบบมีมีมีผัวแล้วมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่ชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่อนฮุกมันก็จะบอกว่ามือผัวเอื้อยเพ้อเตรียมเจอได้เลยเบบี
ประมาณไหน โอ
เอ
เออ้
ย
ย
ต้องต้อง
เบ เบบีว่ายังไงบ้างคะ
เบบีว่ายังไงบ้าง
แต่ละคน
เบบีเต้าหยองว่ายังไงบ้างลูก
เขินครับ
เอ้ย
ตอนตอนที่ได้รับการติดต่อมาที่เขาชวนมาเล่นเป็นยังไงบ้าง
บักลาครับ
ก็ผมอ่ะไม่ไม่รู้เลยครับว่าจะได้มาเล่นเพราะว่าพี่พี่ธัญญาให้พี่โน้ตติดต่อพ่อ
อืม อ๋อ
คืออ่ารู้จริง ๆ คือวันที่วันเกิดพี่เบิ้ลพี่ย่าเดินไปบอกว่าไปเล่น
อ่า
เอ็ม วี ให้พี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้ยจริงๆก็เอ่อคิดหนึ่งคิดสองอยู่เพราะว่าเราก็ไม่อยากจ่ายเยอะไง ทีนี้พอเสร็จปุ๊บไปเจอน้องอยู่วันเกิดที่เบิ้ลแล้วแบบไม่ได้เลยกระเป๋าตังค์ดิ้นใหญ่เลยเลย
เออ
ต้องจ่ายต้องจ่าย
ต้องต้อง ต้องจ่ายแล้ว
อ่า อ่า
เขาบอก character เราจะเป็นยังไงบ้างใน เอ็ม วี นี้ค่ะ
ก็เป็นเอ่อคนแบบมาเที่ยวผับอะไรเก๊กหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาเดินมาแล้วแบบสะดุดขาตัวเองแล้วมาเจอมองผมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนหล่อ
อ่าแล้วต้องอ้อนเก่งด้วยหรือเปล่า
เออ
ก็ต้องอ้อนครับเพราะว่าพี่เขาสวย
เออตายแล้ว
จ่ายเพิ่มค่ะ
ไหนลองสิไหนลองหน่อยสิบักหลักครับยังไงเต้าหยอง
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ
ปลาตอบว่าอะไรคะ
ครับเอ้ย
เออ
ไม่เป็นอะไรก่อน <laughs> เป็นอะไรก่อน
เป็นไง
อ่ะ
อ่ะอีกสองคน
เอ้า
อีกสองหนุ่มเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับก็คือติดตามพี่ธัญญาอยู่แล้วครับผลงานอะไรอย่างเงี้ยแบบพอพี่ธัญญาติดต่อมาก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
อ๋ออันนี้ก็น่ารักอันนี้น้องเป็นนักร้องของวงน้องอาร์มชุติมาใช่แล้วก็
อ่า
อ่ะ
น้องทีรอซูค่ะ
ฝั่ง ฝั่งนี้อ่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเล่น เอ็ม วี ครั้งแรกครับ
อ่า
อ๋อนี่ก็จะแบบคมเข้มอะไรอย่างนี้
ไปเจอยังไงคะคนนี้
อันนี้น้องเป็นสายประกวดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
นี่เอาใจพี่ๆแม่ๆกระเทยที่แบบชอบแบบแนวแนวนี้อะไรอย่างนี้
อืม
ก็ครบค่ะทุกแนวใช่ในนี้ เอ็ม วี นี้ก็รู้สึกว่าตอบสนองตัวเองด้วยเพราะว่าเราก็อยู่กับที่บ้านมาสองปีกว่าเนาะก็ไม่ได้แบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้วันนี้ก็ให้อาโลรออยู่ที่บ้านค่ะไม่ต้องมาดูแลลูกไป
อ่า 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 อ่า
ใช่
เขามาแล้ว
สิ่งที่คาดหวังนะคะกับซิงเกิลนี้เองกับการ comeback ครั้งนี้ด้วย
จริงๆอ่ะเกินความคาดหวังไปเยอะมากๆแล้วค่ะเพราะว่าหนูแค่จะปล่อยแบบเล่นๆแล้วก็ไม่ได้ทำ เอ็ม วี ด้วยซ้ำแต่ว่ากระแสมันมามากๆใน TikTok แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแบบทุกคนเล่นแผ่นเสียงกันเยอะมากทั้งพี่ๆนักแสดงพี่ๆศิลปินคือไปแบบทุกวงการเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเรากลับมาแบบเหมือนเรากลับมามีชื่อเสียงในเรื่องของเพลงอีกครั้งหนึ่งเพราะปกติเราก็มาเวแม่ค้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะจนจนต้องทำ เอ็ม วี และแล้วก็เพลงเนี้ยก็คือลงทุนเองหมดเลยครบจบเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณสี่เดือนก็หมดสัญญากับทางค่ายแล้วพอดีเราก็เลยถือโอกาสนี้เป็นซิงเกิลแบบเปิดเปิดตัวเลยใช่ค่ะ
ฝากแล้ว
ให้ฝาก
ฝากเนาะ
กันค่ะ
แล้วกัน
ให้ฝาก
ซิงเกิลนี้ค่ะ
ค่ะก็ฝากผลงานเพลงบักหล่าครับนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะแล้วก็เล่นแผ่นเสียงกันใน
ฝาก
TikTok เยอะๆนะคะท่อนฮุกก็น่าเล่นมากๆใครที่มีบักหลาในใจแต่สุดท้ายก็รักครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ
เออ
เอ้ยจบสวยจบ
ใช่
ใช่หรือเปล่า
สวย